ข้อนี้นะครับบอกว่า มีถาดขนมหม้อแกงรูปทรงแผ่นกลมขนาดใหญ่ขนาดถาดหนึ่งผู้อบขนมเนี่ยต้องการตัดเป็นชิ้นขายโดยแต่ละชิ้นเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีขนาดเท่ากัน <laughs> ตลกดีเนอะ แสดงว่าต้องขายราคาไม่เท่ากันด้วยหรือเปล่าเนี่ย แต่การตัดต้องเป็นเส้นตรงห้ามหยุดรอยตัดในเนื้อขนมหม้อแกง คือหมายความว่ายังไงคือหมายถึงว่า เวลาเราตัดนะเราต้องตัดจากขอบถึงขอบอ่ะ เราจะตัดแค่แบบอย่างนี้ไม่ได้ เขาไม่ยอมเขาบอกห้ามหยุดรอยตัดในเนื้อขนมหม้อแกงนี่ไงแต่อย่างเงี้ยคือหยุดรอยตัดเห็นปะในเนื้อขนมหม้อแกง และรอยตัดใหม่ห้ามทับกับรอยตัดเดิมพอดี ก็คือตัดปุ๊บอ่ะมันต้องมีจำนวนขนมมากขึ้นเพราะถ้าเกิดไปตัดโดน เส้นเดิมพอดีเลยเนี่ย มันเหมือนไม่ได้ตัดเพิ่มอ่ะถูกไหมครับ แต่รอยตัดเนี่ยสามารถไขว้กันได้ ถ้าผู้อบขนมลงมือตัดทั้งสิ้น6ครั้ง จะเกิดชิ้นขนมหม้อแกงได้มากที่สุดกี่ชิ้นน่า เฮ้ยเราลองตัดกันดูก่อนนะครับสมมุติว่าเรามีขนมหม้อแกงนี่ เราตัด1เนี่ยมันก็คงต้องตัดอย่างนี้แหละมีทางเดียว จะขอบถึงขอบใช่ไหมครับแต่รอยที่2เนี่ยมันตัดได้หลายแบบละนะครับสมมติเราตัดแบบแนวที่ไม่ตัดเส้นเดิม ถ้าไม่ตัดเส้นเดิมนะมันก็เป็นอย่างนี้ ได้กี่ชิ้น3ชิ้น แต่ถ้าเกิดเรา ตัดเส้นเดิมนะครับตัดตรงไหนก็ได้แหละตัดเส้นเดิมอ่ะสมมติตัดตรงนี้ตึ้งกลายเป็นกี่ชิ้น1 2 3 4เฮ้ยเขาถามบอกว่าจะเกิดชิ้นขนมหม้อแกงได้มากที่สุดกี่ชิ้นเพราะฉะนั้นเราก็ต้องพยายามที่จะตัดให้มันได้จำนวนชิ้นมาก ใช่ไหมครับวิธีการตัดในให้มันจำนวนชิ้นมากอ่ะก็คือให้ตัดเส้นเดิมที่มีอยู่แล้วอ่ะมากที่สุด ถูกไหมมากที่สุดก็คืออะไรอ่ะก็คือทุกเส้นเลย เราต้องตัดเส้นเดิมทุกเส้นเลยนะครับเราลองดูนะสมมติเอาจากรูปนี้นะกลายมาเป็นอันนี้เราก็มีเส้นนี้ เนาะเรามี เส้นนี้ละ เราจะตัดยังไง ให้มันแบบได้ทุกเส้นอ่ะก็ตัดอย่างนี้ ตึ้ง เห็นไหม มันตัดเส้นเดิมได้ทุกเส้นเสมอเสมอเลยนะครับจริงๆแล้วเสมอเสมอเลยเนาะโอเคตอนนี้ได้กี่ชิ้นแล้วอ่ะ1 2 3 4 5 6 7เมื่อกี้เริ่มต้นจาก2ถูกไหมแล้วกลายเป็น4นะแล้วกลายเป็น7ลองตัดต่อ อุ้ยวาดไม่กลมเลยนะครับไม่เป็นไร อ๋อนี่ตัดนี่เนาะตึ้งเนาะแล้วนี่ก็ตัด ตึ้งอย่างนี้ ตัดอันต่อไปสมมติพี่ตัดตรงนี้ตัดให้มันโดนเส้นเดิมทุกเส้น ได้อะไร1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 11 เริ่มเห็น pattern แล้วเนาะนะครับตรงนี้เป็น2ใช่ไหมตรงนี้เป็น3ตรงนี้เป็น4อันต่อไปเป็นอะไรเป็น5แน่เลย เอ้ยไม่ใช่5ตรงนี้ไม่ใช่5ตรงนี้ขอโทษครับ มันต้องเป็น5ตรงนี้5ถูกไหมก็เลยกลายเป็น16เขาบอกว่าตัด6ครั้งใช่ไหมครับตัด6ครั้งก็อันต่อไปนั่นแหละตัด6ได้เท่าไหร่22ตอบ22ชิ้นตอบข้อ4ครับเอ๊ะทำไมไม่ใส่ตัวเลขทำไมต้องเป็นตัวพิมพ์ด้วยพี่ก็ไม่รู้เนาะนะครับอันนี้มาจากข้อสอบจริงเนาะเขาอยากให้เรางงๆนิดนึงใครอ่านไม่ออกอะไรอย่างเงี้ย <laughs> โอเคครับอ่ะไปดูข้อต่อไปกันนะครับ